กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้กลับมาอยู่ผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนนะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้งานเยอะจริงๆนะครับทั้งงานส่วนตัวเอยแล้วก็งานมหาลัยด้วยนะครับไหนจะวิจัยผมอีกเนาะนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปขออภัยมาที่นี้นะครับแล้วก็จะพยายามลงให้เรื่อยๆไม่ได้หายไปไหนอย่างแน่นอนนะครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนะครับ iPad ที่เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาสำหรับการศึกษาของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับในปี 2023 กัน ก็ต้องบอกว่าไอ้คลิป iPad เนี่ยผมทำปีที่แล้วไว้เรียบร้อยนะครับอันนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการใช้แบบสำหรับพวกคนที่เรียนสายภาพยนตร์ซะส่วนใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปพูดถึงเรื่องของการเจาะลึกใน iPad เลยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวในปี 2023 นี้นะครับเราจะรวบรัดคอนเทนต์ของเรามากขึ้นนะครับก็จะพยายามพูดเป็นภาษาชาวบ้านได้ง่ายขึ้นแล้วก็จะไม่พยายามไม่ลงสเปคเยอะอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าในทางเทคนิคแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถไปดูได้ใน Google นะครับแล้วก็ยังมีช่องพี่ๆอีกหลายคนนะครับที่เขาลงไปลึกกว่าผมอีกนะครับผมเนี่ยจะเป็นเน้นแบบเข้าใจง่ายๆสไตล์บ้านๆนะครับผมก็อันนี้แจ้งทุกท่านไปก่อนนะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยมาพูดถึง iPad ทำไมถึงไม่ลงสเปคเลยล่ะทำไมไม่พูดถึงตัวเลขเลยอะไรประมาณนี้นะครับคือบางคนแบบชาวบ้านตามบ้านผมอะไรเงี้ยนะครับเวลาเขาไปเลือกซื้อ iPad ให้ลูกหลานหรือลูกหลานไปซื้อ iPad เองเนี่ยนะครับเขาไม่รู้หรอกครับว่าตัวเลขไอ้ที่เราพูดกันเนี่ยในวงการ IT เนี่ยมันคืออะไรเนาะเขาก็จะรู้แค่ว่าเอ้ยสรุปมันดีหรือไม่ดีแล้วมันเหมาะกับการใช้งานของเขาหรือเปล่าแค่นั้นเองวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการซื้อ iPad นะครับผู้ปกครองหรือว่าน้องๆท่านไหนนะครับที่กำลังจะเอาคลิปนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ดูว่าเฮ้ยจะซื้อ iPad ใช้ในการเรียนการศึกษามันมีประโยชน์จริงๆเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำรุ่นสำหรับที่ผมคิดว่ามันดีนะครับต้องบอกว่า iPad เนี่ยมันออกมาหลายรุ่นมากๆนะครับแล้วก็บางรุ่นออกมาเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะครับอย่างง่ายๆไอตัว iPad Gen 10 ที่ออกมาอะไรเงี้ยการใช้งานค่อนข้างที่จะยุ่งยากมากๆเลยนะครับแล้วก็เกินความจำเป็นราคาแพงขึ้นอะไรประมาณนี้ iPad ที่ผมจะพูดต่อไปเนี้ยที่ผมจะแนะนำเนี่ยนะครับเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับที่ผมใช้งานมาแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยมันดีนะแล้วก็แนะนำที่จะให้นักเรียนนักศึกษานะครับเอาไปใช้ต่อในการเรียนการศึกษานะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันขึ้นอยู่ที่งบประมาณของท่านด้วยนะครับถ้างบเยอะหรือพอไหวเนี่ยนะครับก็ซื้อตัวที่ผมจะแนะนำแบบตัวสูงๆไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่างบน้อยอยากได้เริ่มต้นแล้วพอใช้ในการเรียนการศึกษาได้เนี่ยนะครับก็ซื้อตัวที่เริ่มต้นที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าจุดประสงค์หลักที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เพื่อที่จะเอาแบบ iPad มาดูหนังฟังเพลงด้วยนะคืออันเนี้ยเพื่อการเรียนการศึกษาโดยเฉพาะนะครับเราจะไม่เน้นเรื่องของการเอามาดูหนังหรือเอามาทำคอนเทนต์อื่นๆต่อนะครับเราจะเน้นว่าใช้ในการเรียนอย่างเดียวนะครับเพราะผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยซื้อ iPad เนาะก็เวลาเราซื้อ iPad ให้ลูกให้หลานอะไรเงี้ยเราอยากจะให้ลูกหลานได้เอาไปเรียนให้มันง่ายขึ้นให้มันทันสมัยขึ้นอะไรประมาณนี้ รุ่นที่ผมจะแนะนำนะครับมีทั้งหมด3รุ่นนะครับต่อไปนี้เนาะเราจะเริ่มตัวที่ตัวเริ่มต้นสุดเลยนะครับตัวเริ่มต้นสุดก็คือ iPad รุ่นที่9นะครับหรือ iPad Gen 9 นั่นเองนะครับ iPad Gen 9 เนี่ยนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 12,900 บาท เป็นรุ่นแบบ Wi-Fi คือใช้ Wi-Fi ได้เท่านั้นไม่สามารถใส่ซิมได้นะครับ แล้วก็รุ่นที่เป็นรุ่นใส่ซิมได้เนี่ยเรียกว่า Wi-Fi Cellular เนาะจะเริ่มต้นอยู่ที่ 18,400 บาทนะครับ ก็ราคาต่างกันอยู่ประมาณ 6,000 บาทนะครับ คือราคา 6,000 เนี่ยนะครับผมมองว่าซื้อแค่ตัว Wi-Fi ก็เพียงพอนะครับ iPad Gen 9 เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งนักเรียนม.ปลายและมหาลัยได้นะครับ ผมมองว่าม.ต้นเนี่ยคือยังไม่จำเป็นนะที่ต้องใช้ iPad ในการเรียนนะครับ แต่ว่าม.ปลายเนี่ยคือบางโรงเรียนเขาก็ใช้สื่อการเรียนการสอนแบบใช้ AirDrop หรือว่าใช้ไฟล์แล้วนะครับ เพราะว่าหนึ่งแหละคืออัปเดตความทันสมัยของสื่อการเรียนการสอนเนาะแล้วก็เรื่องของการลดการใช้เรื่องของหนังสือด้วยสมุดด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของต่างๆนานาเกี่ยวกับโรงเรียนเขาว่าแบบนักเรียนเขาแบกหนังสือมาเยอะอะไรเงี้ยนะครับคุณครูหลายๆท่านก็เปลี่ยนการเรียนการสอนเนี่ยนะครับมาเป็นแบบสมาร์ทโฟนเป็นแบบแท็บเล็ตอะไรประมาณนี้แล้วนะครับ หรือแม้แต่นักเรียนจะค้นหาอ่านหนังสือเองค้นคว้าหาความรู้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ใช้เป็นไฟล์ PDF ใช้เป็นการอ่านนะครับ e-book ใน iPad เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันแล้วแต่โรงเรียนนะครับ ถ้าโรงเรียนอย่างแบบโรงเรียนแถวบ้านผมอะไรเงี้ยก็ยังไม่ค่อยได้ความนิยม แต่ว่าก็เริ่มมีมาแล้ว นักเรียนม.ปลายกับนักศึกษานะครับในบางคณะเนี่ยนะครับสามารถใช้ iPad Gen 9 ในการเรียนการสอนได้ iPad Gen 9 เนี่ยเป็น iPad รุ่นที่ผมมองว่าเป็นตัวถูกที่ดีนะครับแล้วก็ยังคุ้มราคาอยู่ คือหลายคนอาจจะถามว่าอ้าวมันมี Gen 10 ออกมาแล้วนะทำไมไม่ใช้ Gen 10 Gen 10 เนี่ยราคามันพุ่งเยอะมากๆนะครับประมาณเกือบแตะ 20,000 แล้วราคามันไปเบียดกับ iPad Air รวมถึงฟีเจอร์ปากกานะครับที่ปกติก็ยุ่งยากอยู่แล้วนะครับเพิ่มความยุ่งยากในการใช้ปากกาไปอีกนะครับก็จากที่เราเอาปากกาเสียบตูด iPad แล้วชาร์จได้เชื่อมต่อได้อะไรเงี้ยนะครับเราจะต้องมีสายแปลงนั่นนี่นะครับกล้องเนี่ยจากที่อยู่ข้างบนก็เอามาไว้ข้างๆอะไรประมาณนี้ซึ่งติดฟิล์มยากนะครับแล้วก็เรื่องของราคานะครับที่มันพุ่งโดดไปเกือบจะไปแตะ iPad Air 4 แล้วเนี่ยนะครับหรือ iPad Air 5 เนี่ยผมก็มองว่าถ้าจะซื้อ iPad Gen 10 เนี่ยนะครับกระโดดไปเล่น iPad Air เลยจะคุ้มกว่านะครับดังนั้นเนี่ยมันเลยจะหลุด rate ของผมนิดนึงเพราะว่า rate ของผมเนี่ยมันจะมีราคาเริ่มต้นราคากลางแล้วก็ราคาปลายใช่ไหม นะครับผมก็เลยให้ iPad Gen 9 เนี่ยมันเป็น iPad ที่กำลังดีอยู่นะครับแล้วก็ผมมองว่าความแรงของมันเนี่ยนะครับเหมาะกับการที่จะเอาไปใช้ในการเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นมัธยมปลายหรือมหาลัยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าก็ไม่ใช่ทุกคณะนะครับที่จะใช้ iPad Gen 9 ในการที่เรียนแบบได้เต็มประสิทธิภาพ เพราะก็ต้องบอกว่าอย่างคณะผมอย่างเงี้ยนะครับที่เป็นเรียนเกี่ยวกับภาพยนตร์เรียนเกี่ยวกับสื่อมีเดียอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะต้องใช้ iPad ที่มีความแรงมากกว่านี้นะครับเพราะว่าต้องตัดต่อคลิปต้องตัดปกคลิปนะครับต้องทำสื่อทำนั่นทำนี่เนี่ยคือถ้าเป็น iPad Gen 9 เนี่ยมันอาจจะ1แหละความจุไม่พอ2คือระยะการใช้งานเนี่ยนะครับเราเรียนเนี่ยอย่างมากก็4ปีหรือถ้าซิ่วถ้าอะไรเงี้ยก็5ปี6ปีว่ากันไปเนี่ยนะครับ iPad Gen 9 เนี่ยผมมองว่ามันจะอยู่ได้ไม่ถึงตอนนั้นนะครับถ้าเอาไปทำงานแบบสายภาพยนตร์สายตัดต่อหนักๆกันนะมันก็อาจจะไม่เหมาะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเรียนบัญชีเรียนรัฐศาสตร์นะครับเรียนกฎหมายนะครับเรียนวิทย์กีฬาอะไรเงี้ยนะครับสาขา ที่มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ iPad ที่มันต้องแรงมากๆอะไรเงี้ยก็ iPad Gen 9 เนี่ยจะตอบโจทย์มากนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณเอาไปจดชีตคุณไปทำชีตทำสไลด์ทำ Word นะครับ Excel เงี้ยมันเหลือๆอยู่แล้วนะครับก็คือใช้งานได้นะครับหรือคุณจะเอาไปจดเอกสารนะครับใช้ Pinterest เอยหรือใช้ Good Note เอยนะครับ Procreate เอยอะไรเงี้ยนะครับในการวาดรังสรรค์ผลงานหรือแม้แต่ทำ text อะไรเงี้ยนะครับผม iPad Gen 9 มันจะตอบโจทย์มากๆ แล้วด้วยความที่ iPad Gen 9 เนี่ยนะครับก็เป็น iPad Gen แรกเลยนะครับที่มีกล้องหน้าแบบ Ultra Wide นะครับก็คือสามารถรองรับ Center Stage ได้นะครับก็ฟังก์ชันอย่างพวก iPad Pro รุ่นพี่อะไรเงี้ยนะครับกล้องหน้า Ultra Wide ก็คือกล้องมันจะเป็นกล้องแบบกล้องกว้างๆนะครับแล้วก็เหมือนกับเวลาเรา video conference เนี่ยมันจะ crop เข้ามาให้เป็นมุมแคบนะครับแต่ว่าเวลาเราเดินไปไหนเนี่ยนะครับกล้องมันจะ pan ตามไปด้วยนะครับอันนี้คือฟังก์ชัน Center Stage ซึ่งมันมีประโยชน์อย่างมากนะครับเวลาเรา present งานออนไลน์เอยหรืออัดคลิปนะครับออนไลน์อะไรเงี้ยนะฮะก็ไอ้ตรงนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของการเรียนการสอนมากๆนะครับเพราะว่าอย่างเพื่อนผมเรียนมหาลัยสารคามอะไรเงี้ยนะครับอัดคลิปส่งอาจารย์บ่อยมากๆนะครับแบบ ต้องแบบรายงานนั่นทำรายงานนั่นนี่ Presentation อะไรเงี้ยนะครับซึ่ง iPad ที่เป็นตัวก่อนหน้านี้นะครับที่เป็น iPad Gen 8 อะไรเอ่ยเนี่ยนะครับมันไม่มีฟังก์ชัน Center Stage นะครับแล้วมันก็ถ่ายค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามุมมันแคบนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ iPad Gen 9 คือเหมาะสำหรับนักเรียนม.ปลาย แล้วก็นักศึกษาแบบใช้งานทั่วไปนะครับในการเซฟงานในการทำ Word PowerPoint ทำ Excel อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ในเรื่องของการตัดต่ออะไรมากนะครับมันพอตัดได้นะครับคือถ้าถ่ายจาก iPad หรือถ่ายจาก iPhone แล้ว AirDrop เข้าไปตัดใน iPad เนี่ยมันทำได้นะครับแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่ามันรองรับ DaVinci Resolve ไหมนะครับแต่ผมคิดว่าคนที่ซื้อ iPad Gen 9 ไปใช้ตัดคลิปส่งอาจารย์เฉยๆเนี่ยน่าจะใช้ iMovie หรือใช้แอปนอกอย่างอื่นนะครับก็มันใช้งานทำงานได้นะครับตัดไฟล์ iPhone ได้นะแต่ว่าก็ไม่ใช่ 4K 60นะต้องเป็นแบบ Full HD อะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมเชื่อแหละว่าเวลาเราถ่ายวิดีโอมานะครับเอามาตัดใน iPad Gen 9เนี่ยมันต้องเป็น Full HD อยู่แล้วนะครับผมอันนี้คือเริ่มรุ่นเริ่มต้นนะที่ผมแนะนำนะครับก็คือผู้ปกครองท่านไหนนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วแบบอยากจะหาตัวเริ่มต้นเนี่ยอันนี้คือตัวเริ่มต้นที่ดีที่สุดแล้วครับแล้วก็ยังใช้งานได้อีก 2-3 ปีเหลือเลยครับแบบใช้งานได้ยาวๆนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยนะครับเริ่มต้นที่ 12,900 แต่อย่าลืมว่าต้องซื้อไอปากกาด้วยนะครับคนที่ใช้ iPad แล้วไม่ใช้ปากกานะครับเหมือนแบบเหมือนเป็นทหารออกไปรบแล้วไม่มีปืนนะครับหรือถือปืนแต่ไม่มีกระสุนนั่นเองนะครับเพราะว่าปากกาเนี่ยมันต้องคู่กับ iPad เหมือนกับสมุดต้องคู่กับปากกานะครับแบบนั้นเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อ iPad มาแล้วเราไม่ได้ซื้อปากกา Apple Pencil ให้ลูกหลานเนี่ยนะครับก็มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับเพราะว่าปากกาเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการเขียนการจดบันทึกการเลคเชอร์ได้ดีมากๆโดยเฉพาะน้องๆมหาลัยนะครับปี 1 ปี 2 ที่แบบปูพื้นฐานแน่นๆนะครับหรือน้องๆม.6 น้องๆม.5 อย่างเงี้ยที่กำลังจะติวนะครับเข้าสอบมหาวิทยาลัยเนี่ยโการเลคเชอร์เนี่ยคือมันเยอะมากครับ คืออันนี้คือผมขออธิบายนิดนึงแล้วกันนะครับว่าเราคือเด็กเนี่ยมันไม่ได้แค่อ่านหนังสืออย่างเดียวนะครับเหมือนสมัยผมอะไรเงี้ยเนาะมันจะต้องมีการเลคเชอร์ด้วยนะครับการเลคเชอร์การจดเองนะครับจดเป็นคำพูดตัวเองอะไรเงี้ยอ่านมาแล้วก็มาย่อหน้ามาจดเป็นความคิดของตัวเองอะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้มันจำได้ง่ายอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือเหตุผลว่าทำไมซื้อ iPad ต้องซื้อปากกาเนาะอันนี้คือเผื่อผู้ปกครองบางคนไม่เข้าใจนะครับอ่ะโอเครุ่นเริ่มต้นนะครับผ่านไปต่อไปรุ่นกลางนะครับรุ่นกลางที่ผมคิดว่าประมาณ 80% ของนักเรียนนักศึกษาเนี่ยครับที่น่าจะเอาไปใช้นะครับก็คือ iPad Air 5 นะครับก็จริงๆเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าถ้าอยากงบน้อยกว่านี้ แต่เยอะกว่า iPad Gen 9 เนี่ยก็คือ iPad Air 4 แต่ว่า iPad Air 4 เนี่ยมือหนึ่งเนี่ยหาซื้อได้ยากมากๆแล้วนะครับแม้แต่ในแอปพลิเคชันออนไลน์เนี่ยก็หาซื้อได้ยากนะครับเอางี้แล้วกันว่าถ้าใครไม่ติดเรื่องของมือ2เนี่ยนะครับ iPad Air 4 จะเป็นตัวเลือกที่มาก่อน iPad Air 5 ด้วยราคามือ 2 ที่เริ่มต้นที่ 14,000 บาทนะครับ 14,000 บาทนะราคาแพงกว่า iPad Gen 9 แค่ 2,000 แค่ 2,000 แต่คุณภาพที่คุณได้มามันต่างกันคนละโลกครับระหว่าง iPad Gen 9 กับ iPad Air 4 นะครับในเรื่องของความแรงเอ่ยในเรื่องของดีไซน์และก็ในเรื่องของการใช้ปากกาด้วยนะครับ Apple มันจะมีปากกา 2 รุ่นคือ Apple Pencil Gen 1 Apple Pencil Gen 2 ซึ่ง Gen 1 Gen 2 เนี่ยใช้งานแบบราวฟ้ากับเหว Apple Pencil Gen 1 เนี่ยนะครับคุณจะไม่สามารถเอาปากกาติดกับ iPad ได้ คุณจะต้องเอาปากกาเนี่ยเวลาชาร์จเนี่ยต้องถอดหัวปากกาแล้วก็เสียบตูด iPad นะครับเพื่อชาร์จหรือเวลาแบบ pairing นะครับแต่ว่าถ้าเป็น iPad Air 4 ขึ้นมา iPad Air 4 iPad Air 5 iPad Pro เงี้ยมันจะใช้ปากกาเป็น Apple Pencil Gen 2 นะครับซึ่งมันจะมีแม่เหล็กอยู่ข้างๆ iPad เราแปะปุ๊บชาร์จ เราแกะออกมามันเชื่อมต่อให้อัตโนมัตินะครับใช้งานได้เลยอะไรประมาณนี้ ถ้าคุณไม่ติดของมือ 2 iPad Air 4 จะเป็นตัวที่คุ้มมากๆนะครับแล้วก็ไอ iPad Air 4 เนี่ยสามารถเอามาใช้ในระดับแบบคนที่เรียนนิเทศ หรือว่าคนที่เรียนสื่อสารมวลชนนะครับได้เลยนะครับหรือแม้แต่เรียนภาพยนตร์ก็ใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดใครมองว่าเฮ้ยไอ้ไม่อยากซื้อของมือสองนะครับเพราะว่าผู้ปกครองถ้าแบบจะซื้อของให้ลูกทั้งทีอะเนาะเขาก็ต้องซื้อมือหนึ่งอะนะครับอันนี้คือผมเข้าใจผู้ปกครองเนาะนะครับอยากซื้อให้ทั้งทีก็ซื้อให้มันดีๆไปเลยนะผม iPad Air 5 เนี่ยยังมีขายอยู่ที่ช็อป Apple อยู่หรือว่าตามตัวแทนจำหน่ายนะครับผม iPad Air 5 เนี่ยเริ่มต้นรุ่น Wi-Fi นะครับอยู่ที่ 23,900 บาทในความจุ 64 กิกเนาะแล้วก็ตัว Wi-Fi Cellular เนี่ยตัวใส่ซิมเนี่ยนะครับเริ่มต้นที่ 29,900 บาท ผมก็จะแนะนำเหมือนเดิมว่าซื้อรุ่น Wi-Fi อย่างเดียวก็เพียงพอนะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษานะคืออันนี้เราไม่ไปพูดถึงว่าคุณเอาไปทำงานส่วนตัวแบบหาเงินส่วนตัวอะไรอย่างนี้นะเราพูดถึงแค่ว่านักเรียนนักศึกษาจริงๆที่ใช้ในการเรียนเฉยๆจริงๆนะครับอย่างแรกนะครับที่คุณจะได้มากกว่าตัว iPad Gen 9 คือ iPad Air 5 มันมีสีให้เลือกเยอะมากมีตั้ง 5 สีนะครับต่างกับ iPad Gen 9 นะครับที่มีให้เลือก 2 สีนั่นเอง นะครับอย่างแรกเรื่องดีไซน์และอย่าง 2 ก็คือว่าในเรื่องของความแรงครับ iPad Air 5 เนี่ยก็เพิ่งออกมาเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็ชิปที่เขาใช้เป็นชิป Apple M1 นะครับก็เป็นชิปที่แรงมากๆแล้วกันเอาอย่างนี้พูดภาษาบ้านๆง่ายๆเนาะคือมันแรงถึงขั้นที่ว่า iPad Air 5 เนี่ยนะครับผมให้ต่ำๆเลยอย่างน้อย 5 ปีนะครับมีการอัปเดตแน่นอน แล้วก็ยังใช้ต่อได้ลื่นไหลแน่นอนนะครับ 5 ปีขึ้นไปซื้อเผื่ออนาคตได้นะครับสำหรับตัว iPad Air 5 นะครับแล้วก็ในเรื่องของขนาดหน้าจอก็มีขนาดที่ใหญ่กว่า iPad Gen 9 ด้วยนะครับ iPad Gen 9 เนี่ยหน้าจอมันจะอยู่ที่ 10.2 นิ้วนะครับแต่ตัว iPad Air 5 จะอยู่ที่ 10.9 นะครับผมปัดให้เป็น 11 นิ้วแล้วกัน หน้าจอเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกับ iPad Pro มากๆนะครับก็คือหน้าจอเป็นหน้าจอแบบใหม่นะครับแล้วก็เรื่องของสีสันหน้าจอเอยนะครับเรื่องของความสดของหน้าจอเนี่ยคือดีกว่า iPad Gen 9 มากๆนะครับคือเราสามารถแยกด้วยตาเปล่าได้เลยนะครับระหว่างตัวหน้าจอที่เป็น iPad Gen 9 กับหน้าจอที่เป็น iPad Air 5 เนี่ยนะครับสีสันมันสวยกว่ากันเยอะนะครับถ้าคุณเรียนศิลปกรรม เรียนสถาปัตย์ที่ต้องใช้การ drawing ต้องใช้ความเที่ยงตรงของสีนะครับการลงทรงลงสีอะไรเงี้ยนะครับ iPad Air 5 ก็จะตอบโจทย์กว่า iPad Gen 9 แล้วก็เรื่องของพอร์ตชาร์จด้วยนะครับ iPad Gen 9 พอร์ตชาร์จเนี่ยจะเป็น USB-C Lightning หรือพอร์ตชาร์จ iPhone ที่เราใช้ปกติทุกวันนี้นะครับแต่ตัว iPad Air 5 เนี่ยจะใช้เป็นพอร์ตชาร์จ USB-C ก็คือเป็น USB Type C นะครับ และในอนาคต Apple ก็จะออก iPhone รุ่นตัว iPhone 15 เนี่ยเป็น USB-C แล้วนะครับ เพราะว่าทางกฎหมายยุโรปเนี่ยเขาออกกฎหมายมาแล้วว่าจะต้องใช้เป็นพอร์ต USB-C เท่านั้น ซึ่งหมายความว่าพอร์ต Lightning ของเราก็อาจจะหาได้ยากขึ้นในอนาคตนะครับ อนาคตเนี่ยมันจะรองรับพอร์ต USB-C มากขึ้น ดังนั้นเนี่ย iPad Air 5 ที่ใช้พอร์ต USB-C อยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะรองรับอนาคตได้อีกไกลเลยแหละครับ แล้วก็ USB-C เนี่ยมันเป็นพอร์ตที่เราหาซื้อได้ง่าย การเชื่อมต่อเร็ว ชาร์จไฟไว ส่งข้อมูลไวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าพอร์ต iPad Air 5 เนี่ยมันเป็น Thunderbolt 4 ไหม แต่เท่าที่เคยได้ยินมาเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าจะไม่ใช่ Thunderbolt นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นพอร์ต USB-C ธรรมดานะครับ ที่โอนถ่ายไฟน่าจะ 10 Gigabit per sec มั้งนะครับ แต่ว่าตัว iPad Pro เนี่ยมันจะเป็นพอร์ตแบบพอร์ต Thunderbolt นะครับ ไม่ได้หมายถึงสายชาร์จนะ หมายถึงว่าตัวพอร์ตมันนะตัวพอร์ตชาร์จมันนะรองรับ Thunderbolt 4 นะครับ ที่โอนถ่ายไฟ 40 Gigabit per sec นะครับผมนะอันนี้คือผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าผมเหมือนเคยได้ยินมานะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า iPad Air 5 นะครับ ถ้าเกิดคุณจะซื้อรุ่นที่มันใส่ซิมได้นะครับ มันจะรองรับ 5G ด้วยนะครับ ต่างกับ iPad Gen 9 ที่มันเป็น 4G นั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของการปลดล็อกหน้าจอเหมือนกันครับ เป็น Touch ID นะครับ แต่ว่าตัว Touch ID ของ iPad Air 5 เนี่ยมันจะเป็นการ Touch ID ตรงปุ่มนะครับ เปิดปิดเครื่องนะครับ ผมก็มันก็จะ touch ไวกว่า แล้วก็รู้สึกว่ามันจะทันสมัยกว่าด้วยนะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็เรื่องของปากกาที่บอกไปว่ามันใช้ปากกา Apple Pencil Gen 2 นะครับ ก็ มันง่ายกว่ามากๆอ่ะอันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวผมแนะนำเลยว่าถ้าเกิดพอจะมีงบหน่อยเนี่ย iPad Air 4 หรือ iPad Air 5 เนี่ยคือตอบโจทย์ครับ คือมันอยากให้ใช้เพราะปากกาจริงๆนะครับ คือเรื่องของ performance เรื่องของความแรงตัวเครื่องหรือเรื่องของการใช้งานอ่ะ คือผม iPad Gen 9 กับ iPad Air 4 Air 5 มันไม่ได้มีความต่างอะไรเยอะมากสำหรับการเรียนการศึกษานะครับสำหรับแบบเอาไว้จดบันทึกหรืออะไรเงี้ยนะ แต่ไอ้ที่มันต่างกันจริง ๆ แบบอยากที่ผมอยากให้คุณใช้อ่ะคือเรื่องของปากกานี่แหละนะครับ มันติดอย่างเดียวคือเรื่องปากกาที่ iPad Gen 9 มันใช้เป็น Apple Pencil Gen 1 แล้ว Air 4 Air 5 มันเป็น Gen 2 นี่แหละนะครับ คือมันเพราะเรื่องปากกาจริงๆ ที่ผมอยากให้คุณใช้ Air ประมาณนี้นะครับผมก็ตัว iPad Air 5 เนี่ยนะครับถ้าใครจะซื้อนะครับก็ตามตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่เกี่ยงมือ2นะนะครับ iPad Air 4 ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับตัวนี้มันจะจริงจังขึ้นมาหน่อยนะครับสำหรับคนที่อาจจะเรียนแพทย์นะครับเรียนคณะที่เราพอจะมีเงินนะครับที่จะซื้อของพวกนี้แล้วก็คุ้มค่าที่จะลงทุนอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่ามันเรื่องของความแรงตัวเครื่องเอยเรื่องของปากกาเอยอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ราคาปากกา Apple Pencil มันก็แพงขึ้นด้วยนะครับผมคือถ้าเกิดว่าเราไม่พร้อมที่จะใช้ตัว iPad Air จริงๆเนี่ยถ้าที่บ้านลำบากผมก็แนะนำว่า iPad Gen 9 ก็พอนะครับเอามาใช้เรียนใช้อะไรเงี้ยคือดูหนังมันดูได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับก็สวยเหมือนกันนะครับผมนี่คือบอกสำหรับน้องๆเนาะเพราะว่าบางคนอาจจะงอแงไงแบบจะเอา Air พี่ซ้งบอกจะเอา Air มันดีจะเอา Air แต่ที่บ้านโอ้ยลำบากแบบเงินนี่ไม่เหลือแล้วนะครับคือไม่เอานะคือถ้าเกิดว่าที่บ้านไหวแค่ Gen 9 ก็ซื้อ Gen 9 ก่อนนะครับแล้วเราพอถ้าเราสามารถทำงานหาเงินได้แล้วอ่ะเราค่อยจะซื้อ Air 4 Air 5 หรือจะไปซื้อ iPad Pro ก็ได้นะครับประมาณนี้แล้วก็รุ่นท็อปสุดนะครับอันนี้คือ recommend นะครับสำหรับคนที่มี budget เยอะนะครับแล้วก็เอ้ยพี่ซ้งแบบที่บ้านแบบพร้อม support อะไรเงี้ยนะครับจะแนะนำตัวไหนดี ผมก็แนะนำว่า iPad Pro M2 ไปเลยนะครับ iPad Pro M2 ตัวใหม่เนี่ยเป็น iPad Pro ที่ออกมาในปีที่แล้วนะครับถ้าเกิดใครที่มี iPad Pro M1 อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เคยซื้อ iPad เลย แล้วก็งบมีค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับ iPad Pro M2 เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือก choice ที่ดีมากๆนะครับ Pro M2 เนี่ยนะครับราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 32,900 บาท รุ่น Wi-Fi เฉพาะนะ แล้วก็ตัวที่ใส่ซิมได้เนี่ยนะครับจะเริ่มต้นที่ 38,900 บาทนะครับ ความจุเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 128 กิกเลยนะครับ คือ iPad Pro มันจะเป็นพิเศษตรงที่ความจุเริ่มต้นมันจะเป็น 128 กิกทั้งหมดเลยนะครับ แต่มันจะต่างกับพวกiPad Air หรือว่า iPad ตัว Gen 9 นะครับที่เริ่มต้นอยู่ที่ 64 กับ 32 นะครับผมอ่ะความจุ 128 ก็จะดีขึ้นมาหน่อย สามารถเก็บไฟล์เอกสารได้เยอะจริงๆ แค่ไฟล์เอกสารเนี่ย 64 หรือ 32 อ่ะพอนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเก็บไฟล์ media ต่างๆ ด้วยการอัดวิดีโอตัดคลิปนะครับ หรือแม้แต่การโหลดแบบ Netflix โหลด YouTube โหลดเกมมาเล่นอ่ะเพราะผมเชื่อแหละว่าคนซื้อ iPad มาก็คงไม่ได้แค่เรียนอย่างเดียวอ่ะเราก็คงจะมีแบบโซเชียลมีเดียของเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนะครับ ผมว่า 64 เนี่ยพอแต่ 32 เนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับ ผมว่า 64อ่ะพอไหวแล้วก็ 128นี่คือกำลังดีเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่เราได้พูดก่อนหน้านี้นะครับว่าเฮ้ยไอพอร์ตชาร์จเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น Thunderbolt หรือเปล่า ก็อันนี้คือผมเปิดในเว็บ Apple เนี่ยนะครับมันเป็น Thunderbolt นะครับคือรองรับนะรองรับการเชื่อมต่อแบบ Thunderbolt นะครับนี่เห็นไหมรูปสายฟ้านะครับแต่สายที่แถมมาในกล่องไม่ใช่สาย Thunderbolt นะครับเป็นสาย USB-C ธรรมดานะครับผมอ่ะแล้วก็ตัว iPad Pro 11 นิ้วที่เป็นรุ่น M2 เนี่ยนะครับทำไมผมถึงแนะนำเนาะอย่างแรกครับชิป M2 มันแรงโคตรๆนะครับจริงๆแค่ M1 ก็แรงมากๆแล้ว แต่ M2 มันแรงแบบแรงสุดๆนะครับแล้วก็รองรับในการตัดไฟล์แบบ ProRes ด้วยนะครับแล้วก็กล้องมันเนี่ยสามารถถ่าย ProRes ได้ด้วย แล้วก็เวลาเราเอาไปตัดในแอป DaVinci นะครับที่มันเพิ่งมีมาเนี่ยนะครับก็มันจะแบบตัดได้เร็วแล้วก็ render ได้เร็วมากๆนะครับก็มีความต่างกับตัว M1 อยู่นิดนึงนะครับถ้าเทียบกับราคาแล้วความต่างเนี่ยไม่คุ้มที่จะซื้อนะครับถ้า M1 กับ M2 อะนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าเราไม่ได้มีตัว M1 อ่ะมันก็ต่างนะครับแล้วก็ซื้อตัว M2 ไปเลยดีกว่านะครับถ้าเราไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องงบอะไรเงี้ยเนาะนะครับแต่ว่าก็ต้องพูดกันจริงๆแหละว่าไอ้ตัว M1 กับตัว M2 ที่เป็น iPad Pro เนี่ยนะครับความต่างแม่งแบบมีน้อยมากๆแบบน้อยจริงๆแหละนะครับผมคือถ้าเกิดว่าคุณจะประหยัดงบได้นะก็ซื้อ iPad Pro M1 ก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันยังหาซื้อได้อยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันหาซื้อไม่ได้แล้วในหน้าเว็บ Apple อะไรเงี้ยนะครับยกเว้นของค้างสต็อกอะไรเงี้ยนะครับผมก็ประมาณนี้ตัว Pro ต่างกับตัว Air ยังไงนะครับเผื่อมีคนถามเนาะตัว Pro เนี่ยก็จะได้หน้าจอที่เป็น refresh rate 120 Hz เอาเป็นว่าหน้าจอมันลื่น เวลาเราถ่ายฟีดเนี่ยมันจะลื่น แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้ 60 Hz มาก่อนนะครับแล้วคุณมาใช้ตัว iPad Pro เนี่ยคุณจะเห็นต่างนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณแบบไม่ได้แบบว่าซีเรียสอะไรมากอะไรเงี้ยนะครับจริงๆจอ 60 Hz ก็พอนะครับเพราะว่าบางคนก็ต้องบอกว่าบางคนก็แยกไม่ออกจริงๆนะครับคืออย่างเพื่อนผมอย่างเงี้ยนะครับใช้ 60 Hz แล้วใช้ไป 144 Hz อย่างเงี้ยแม่งก็บอกว่าไม่ต่าง แล้วก็มันก็กลับมาใช้ 60 Hz ได้แบบปกติเลยอะนะครับผมมันก็ยังมีแบบคนที่เขามองไม่ออกจริงๆนะนะครับผมก็ตัว iPad Pro มันให้หน้าจอที่ลื่นกว่า แล้วก็สีสวยกว่านะครับหน้าจอดีกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของกล้องที่มี 2 กล้องนะครับเป็นกล้องปกติกล้องหลัก แล้วก็มีกล้อง Ultra Wide นั่นเองนะครับต่างกับพวก iPad Air iPad Air จะเป็นกล้องเดี่ยวนะครับผมแต่ว่ากล้องหน้าเนี่ยก็เหมือนกันนะกล้องหน้าก็ 12 ล้านเหมือนกัน แล้วก็มี Center Stage เหมือนกันนะครับผมก็คือเป็นถ่ายกว้างแล้วก็แบบตามตัวเรานะครับเวลาเราขยับไปนั่นไปนี่อะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะสรุปโดยรวมง่ายๆนะครับ iPad ตัวเริ่มต้นครับที่ผมจะแนะนำให้คุณซื้อตามงบนะ อันนี้คือคุณสามารถเลือกตามงบได้เลยนะ iPad Gen 9 นะครับเหมาะสำหรับนักเรียนม.ปลายนะครับแล้วก็มหาลัยนะครับผมสำหรับคณะที่ไม่ได้ใช้ในการตัดคลิปอะไรมากนะครับไม่ได้ใช้ในการทำสื่ออะไรมากนะครับผมก็ Gen 9 เอาอยู่นะครับทำ PowerPoint ได้ครับทำ Word ได้ทำ Excel ได้ นะครับทำเอกสารได้นะครับเหลือๆเนาะแล้วก็ iPad Air 4 และ Air 5 นะครับผมอันนี้คือเลือกเอา Air 4 มันได้แค่มือ2นะครับแล้วก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 14,000 15,000นะครับแล้วก็ตัว Air 5 นะครับอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าๆเนี่ยนะครับลองเลือกเอาตามงบประมาณนะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับผมให้มันเป็น standard ของ iPad นักศึกษาแล้วกันสำหรับตัว iPad Air นะครับก็คือเป็นตัวที่ไม่ดี over แล้วก็ไม่ได้แย่จนเกินไป เป็นตัวที่กำลังดีคือเป็น standard นะครับแล้วก็ตัว iPad Pro ที่เป็นตัวที่ over นะครับเป็นตัวที่คุณแบบมีงบเยอะ แล้วก็คุณสามารถใช้ iPad เนี่ยหาเงินได้ด้วยเรียนไปด้วยได้อะไรประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็เป็นการแนะนำสำหรับผมสำหรับ iPad นักศึกษาในปี 2023 เนาะนะครับส่วนตัวผมตอนนี้ผมใช้ M1 อยู่แล้วก็แฟนใช้ Air 4 อยู่นะครับผมก็ได้คลุกคลีกับพวกนี้บ่อยนะครับก็เลยมาแนะนำนะครับเพราะว่าน้องๆเนี่ยที่เขาม.6 ปีเนี้ยเขาจะขึ้นปี1เนี่ยเขาก็ถามผมมาเยอะว่าเออเนี่ย iPad เนี่ยมันมีหลายรุ่นมากเลยไม่รู้จะซื้อรุ่นไหนดีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอยากให้มันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปอะไรประมาณนี้นะครับนี่ยังไม่จบนะยังมี iPad กับโน้ตบุ๊กอีกนะครับคือแบบคลิปปีที่แล้วก็ทำไงแต่ปีนี้คือมันตัวออกตัว M2 มาแล้วมันแบบมี Magic Keyboard เอยอะไรเงี้ยคือมันเป็นแล็ปท็อปย่อมๆอ่ะน้องก็แบบว่าแบบสับสนอะว่าเอ้ยซื้อ iPad ดีป่าววะหรือซื้อโน้ตบุ๊กดีวะแล้วแบบคณะที่เราเรียนเนี่ยมันควรที่จะใช้โน้ตบุ๊กหรือ iPad ดีอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปออกมาให้ได้เรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยเหมือนเมื่อก่อนนะครับก็ขออภัยไว้ณที่ด้วยแล้วกันนะครับใครที่ชอบคลิปอะไรอย่างนี้นะครับฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับอุปกรณ์ไอทีหรืออะไรแบบนี้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยนะครับหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆทางผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ